ผมนายหินครับกับ Channel หินอินเกมครับผมวันนี้ ก็จะมา เกม Mobile Legends ครับผมนะ ก็วันนี้ครับเป็นแมตช์ของทีมชาติพบกับสิงคโปร์ครับผม นะทีมชาติไทยครับก็มีไทเกียวครับ มีทางด้านมีอาครับผม นาตาเลียครับ เฟนนีครับผมแล้วก็ ทางของอัลฟาครับส่วน ฝั่งสิงคโปร์นะครับก็มี นี่ครับคากุระครับ เอลิซานะครับมีอาครับผมฟังโก้ครับแล้วก็ราฟาเอลครับผม ก็สำหรับเลนนะครับตอนนี้ก็เป็นเลนดูโอนะฮะข้างบนครับ เป็น ทางด้านของเฟนนีแล้วก็ไทเกียวฮะอยู่ทางด้านบนนะฮะตอนนี้เหมือนไทเกียวจะโดนครับ นี่ครับ ยังบวกอยู่ฮะอ้าว ลงมาล้วงครับยังไงฮะ ไทเกียวได้รูนไปครับโดนดึง โดนลุมนะฮะตอนนี้ไทเกียว skill ไปยังไงจะได้ไหม โอ้โหแฟดตายไปก่อนครับคนแรกฮะไทเกียวครับ ทางด้านเอลิซาก็รอดไปครับแหมไม่รอดฮะโดนทางด้านนาตาเลียตามไปเก็บตกได้ครับ ตอนนี้ครับฟังโก้เดินไล่ทางด้านอัลฟาอยู่เรียบร้อยครับ ตายไปนะครับทางด้านอัลฟายังไงนาตาเลียลูดไปหนึ่งทีโดน เปิดหมอกไว้ครับ ดูครับนาตาเลียครับยังตามอยู่ คากุระยังโชว์ผิวนะฮะรอดไปได้ครับ ทางด้านมีอานี้เนียนเลยฮะ บอกว่าไม่มีใครสนใจฮะจัดไปครับหนึ่งกระเบื้องฮะ เนี่ยมีอายิงฟรีครับยิงเดินยิงไม่กลัวไทเกียวเลยนะครับ บอกเลยฮะของคมนะฮะ ของคมตรงไหนเนี่ย ของก็พอๆกันนะนี่ครับเฟนนี ปั่นไปโดนฟังโก้ ฟังโก้ดึงไม่โดนครับนี่ครับเฟนนีเรา เฟนนีทีมชาติไทยนะฮะ ผิวมากครับ
Sir, what's your command?
นะฮะแต่ยังทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นครับ นี่ครับเอลิซามาแล้วครับเดินขึ้นมายังไงเห็นเฟนนีแล้ว เฟนนีฆ่าได้ครับแต่โดนฟังโก้ดึงไว้ ยังเอาตัวรอดออกมาได้ยังไงฮะ อ้าวดึงไม่ติด
You have slain an enemy!
เรียบร้อยครับผม โดนทางด้านเอลิซาเก็บไปครับ เมื่อกี้นี้เหมือนจะหากำแพงไม่เจอนะฮะ ตายไปครับสกอร์ตอนนี้2-3ครับผม ข้างเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นนะ เป็นทางด้านของ นี่ครับ นาตาเลียครับ เก็บทางด้านของราฟาเอลไปได้ครับต้องขออภัยนะที่จับภาพไม่ทันครับ ไปแล้วฮะ นาตาเลียครับ เดินไปตอนนี้ฟังโก้ครับ กับมีอาร์ฮะ เดินเป็น ดูโอคู่กันนะครับ มาเปิดทางด้านของเต่าเทพครับ ก็ตอนนี้ของก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ยิงแรงมากครับ ดูฮะเต่าเทพไปแล้วครับอัลฟา ยังไงไทเกียว เข้าไป ulti ดอกนี้ยังไงครับ จังหวะนี้นัวกันมากครับตายไปก่อนนะฮะหนึ่งตัวครับทางด้าน ของลาฟาเอ ทางด้านของอัลฟาก็ตายไปครับของทีมชาติไทยนะฮะแล้วก็แคนนี้ครับตอนนี้เหมือนไทเกียวจะตามไปอีกคนนึงไทเกียวฆ่าไปได้อีกหนึ่งตัวรอดไหมไม่รอดครับไทเกียวก็ตายนะฮะ แต่ได้ ทางลาฟาเอลไปครับแล้วก็ได้ฟังโก้ไปฮะ แล้วก็เสียทางด้านมีอาไปอีกหนึ่งคนครับนาตาเลียครับตอนนี้นาตาเลียตามอยู่ ฆ่าได้ครับ นาตาเลียครับล้วงลึกนะฮะ ตอนนี้สกอร์7-7ครับสูสีมากนะฮะ ก็ค่อนข้างมันเลยครับตอนนี้ ก็ แมตช์ที่เลือกมาพากย์นี่เป็นแมตช์ที่เล่นนานที่สุดนะครับ36นาทีนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าทีมไหนชนะนะฮะ ก็คือไม่ได้ดูเหมือนกันครับว่าเขาแข่ง กันนะฮะทีมไหนชนะแต่ มาพากย์เอาตอนที่มันจะหมดแล้วไทเกียวครับเรียกเพื่อนนะตอนนี้ มีอายิงป้อมแตกไปแล้วยังไงไทเกียว ใช้ skill 2นะฮะพุ่งออกมาครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตรงกลางเฟนนีจ้องอยู่
War is not a game.
อ้าวเฟนนีจะโดนดึงไหมแหมผิวหลบไปฮะ ทางด้านฟังโก้ครับเดินมา มีความต้องการนะแสดงความต้องการเลย ข้างล่างเอา นะพลาดครับข้างล่างเนี่ยฮะอัลฟาครับ โดนทางด้านของเอลิซาฆ่าไปครับแล้วก็เอลิซานะครับน่าจะโดนป้อมยิงตายไปครับ มีอาฮะไปกันไว้อยู่ ดึงไปดอกนี้ไม่โดนนะ ทางด้านเฟนนี้โดน ultimate ยังไง skill ออกมาได้ครับ กลับเข้าไปลูดหนึ่ง มีอายิงครับโหแรงด้วยฮะ ตอนนี้ ไทเกียวนะฮะ ไทเกียวพุ่ง
It's better to die with honor than live in shame.
เข้าไป งัดครับไม่โดนใคร จังหวะนี้ ไทเกียว กด ultimate ครับแต่ทางด้านคากุระยัง เอา ยังไงฮะไทเกียวดัน เอลิซาไปครับ แล้วไทเกียวเราจะรอดไหมไทเกียวยังไง เหมือนจะรอด แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับอ้าวมีแถมครับอัลฟาไปแถมหรือเปล่า จังหวะนี้ดูอัลฟาครับ เกือบนะฮะ เอาตัวรอดออกมาได้ครับอ้าวโดนล้วงครับอัลฟา เปิด skill ยังไง แหมไม่รอดครับโดนทางด้านของ
Monster kill!
เอลิซ่าครับ ปล่อย skill หนึ่งมาโดนนะ นาตาเลียก็ตามไปเก็บ ทางด้านของคากุระได้ครับผม
Turtle resurrecting soon.
ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็มือใหม่นะฮะ ดูครับ ว่าไปโดนสกัด
Initiate retreat!
เปิด ultimate มายังไง จะโดนมีอายิงครับทางด้านของ ไทเกียวฮะเรียบร้อยไปแล้วครับไทเกียวตายไปนะ มีครับ
You have been slain.
นี่ก็ไม่รอดนะฮะแผ่นนี้ครับ มีอา
Your team destroyed a turret.
โดนอยู่ ยังไงยังรอดอยู่ฮะ ก็ เหมือนไทยจะเปลี่ยนแผนนะครับเป็น ให้นาตาเลียไปเนียนนะฮะ เนี่ยครับ โดนดึง นึกว่าโดนดึงนะฮะสไลด์ออกมา หนีออกมาได้ครับ ตอนนี้มีอาครับ ขอเนียนนะ
I can hit your left eye a mile away.
ขอ ป้อมแล้วกันนะฮะ นาตาเลียก็นี่ครับไปตัดทางด้านรูนทุกอย่างนะฮะ ป้อมบนจะแตกครับเรียบร้อย
Our turret has been destroyed.
แตกไหม
You destroyed a turret.
เรียบร้อยครับแตกแล้วฮะ มาดูนี่ครับเอลิซ่าครับ
The enemy has slain the turtle.
อ้าวโดนนาตาเลียล้วงนาตาเลีย skill ไปโดน stun โดนดึงอีกครับ นาตาเลียยังไงรอดไหมไม่น่ารอดครับผมนะฮะจังหวะนี้โอ้โหนวลโมตัวถั่วเหลือง ตายไป2ครับทางด้านเฟนนีฮะฆ่าไปได้ยังไงฮะ เฟนนีก็รอดครับผม นะฮะแต่ก็ลากฟังโก้ไปด้วยครับตอนนี้ฟังโก้ก็ตายมีอาสาวโดน stun โดยคากุระยังยืนวิ่งเข้าไปยิงยังไงตายคากุระ ฆ่าไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ครับคากุระฆ่าหมดเลยฮะเรียบร้อยฮะ ทีมชาติไทยตายหมดนะครับ ก็เป็นคากุระครับ เก็บทางด้านของไทเกียวตัวสุดท้ายไปได้ครับ ตอนนี้ครับคากุระ ยังไงฮะ อัลฟากับนาตาเลีย ก็ เกมนี้บวกกันมันมากเลยนะครับ ค่อนข้างสูสีครับผมนะ ตอนนี้สกอร์ก็เท่ากันนะ แต่รู้สึกว่า tower นี่ก็พอๆกันครับผมนะ ตอนนี้ฮะดูครับ ดูทางด้านของ สิงคโปร์ครับไหลครับ รวมกันตรงกลางนะฮะ แต่ทีมเราทีมไทยนี้ แยกออกไปฟาร์มครับหนีฟาร์มนะฮะ ดูครับ มาแล้วฮะ นาตาเลียครับนี่ครับซุ่มโป้งอยู่นะ อัลฟายังไงอัลฟาโดนยิงฟรีไปอยู่ 2-3 ทีเปิด ulti เข้าไปไม่โดนใครครับ น่าจะเรียบร้อยเป็นคนแรกครับนาตาเลียเข้าไป นาตาเลียครับนาตาเลียเข้าไปล้วงฮะ ยังไงโดน ultimate ของฟังโก้เรียบร้อยครับตายไปอีกหนึ่งฮะ
Initiate retreat.
เฟนนีเอาตัวรอดอยู่ แต่ทางด้านของเอลิซาล้วงมีอายังไงรอดหรือเปล่าตายครับผมมีอาตายไปครับ ตามมาเอาฟังโก้อีกตัวนึงฮะ ตามมาเอาฟังโก้บ้าเลยล่ะ รู้สึกว่าจะหิวเกินไปครับนั่นนะครับเรียบร้อยนะฮะ แหมอยากจะได้ไทเกียวอีกตัวหนึ่งครับ ก็เฟนนีฮะ สกอร์นะฮะค่า5ตาย5 assist 5ครับผมนะ แหมเลขสวยมากเลยนะฮะ ก็ ต้องมาเอา blue ก่อนครับ
War is not a game.
นี่ฮะโหเงินทั้งนั้นครับ
Turtle resurrecting soon.
เงินทองเป็นของหายากครับ ฉะนั้นต้องเก็บให้ได้ครับ นาตาเลียครับ
The enemy has slain the turtle.
ไปดูอยู่ครับทีมนู้นฮะอยู่ที่เต่าเทพกันเยอะฮะ
Launch
ไหลเข้ามาในป่าของทีมไทยแล้วนะฮะ นี่ครับจับคนช้าหนึ่งนายครับได้มาทางด้านของ
Turret is under attack.
อัลฟาพุ่งเข้าไปยังไงโอ้โห น่าจะไม่รอดครับอัลฟานะ โอ้โหตอนนี้เฟนนีครับเข้ามาลูดไป2ตัวครับ
Initiate
มีอา สิงคโปร์ยิงอยู่ครับโอ้โหผมจับภาพไม่ถูกเลยฮะตอนนี้ไทเกียวฆ่าไปได้มั้งฮะ ตอนนี้เหลือคากุระตัวเดียวครับ สกอร์ทีมไทยขึ้นมาได้เปรียบแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ ยังไงครับโอ้โหเฟนนี อ้าวเหมือนคากุระจะพลาดครับจังหวะนี้ฮะเหมือนจะ skill กลับมานะฮะทำให้ตัวเองตายไปครับ ก็ ทีมไทยทำสกอร์ทิ้งห่างขึ้นไปอีกแล้วครับ นี่ฮะไทเกียวบอก เกม MOBA ครับผมชนะกันที่ป้อมหวดรัวๆตอนนี้นาตาเลียโดนอยู่ยังไงโดนราฟาเอล ultimate เอลิซายังไง เหมือนจะรอดนะฮะ
You have been slain.
แล้วก็เรียบร้อยไปครับนาตาเลียโดนลุม3นะฮะ จังหวะนี้
Request backup.
ก็กลับมาหนีฟาร์มครับ เพื่อให้ได้มีของนะฮะ ก็นี่ครับเรา ทางด้านของเฟนนีครับ จะบอกว่าราฟาเอลโถ ก็ สิงคโปร์ครับไม่รอช้าครับ
What's your command?
ดันมาตรงเลนกลางเลยครับ มีอาครับยิงทางด้านของฟังโก้ตายไปแล้วครับ แล้วก็นาตาเลียจะเกิดแล้วนะฮะตอนนี้ ไทเกียว ultimate สวยครับแต่ยังพอหรือเปล่า ตอนนี้ครับเอลิซาเปิด ultimate นี่มาแล้วครับนาตาเลียครับ โดนอยู่นะ เฟนนีเข้าไปล้วงปาดสามยังไง โดน stun โดน stun ไปอีกทีครับ ต้องหนีออกมาก่อนครับ ทางด้านของนาตาเลียเดินเข้าไปอยู่ เกือบไปนะฮะเมื่อกี้นี้แหมเกือบสวยครับปาดได้3ตัวเลยนะ ก็ตอนนี้ทีม สิงคโปร์เกิดมาแล้วครับ ก็รอทางด้านมีอานะฮะรู้สึกว่า ตอนนี้ฮะ ทีมไทยก็ ยังไม่มีเหตุปะทะครับเข้าฟาร์มเลยฮะ
Request backup. Turtle resurrecting soon.
นี่ครับเขารวมกันมาตรงกลางอีกแล้วครับ แนวหน้า3คนนะกองหลังสองคนไม่มาครับ เอาละตีรอดครับผม มีอาครับตีรอด เรียบร้อยครับ รอดตายเป็นที่เรียบร้อยฮะ
Initiate retreat.
ดูครับ
Do you know someone named Jack?
โดนอีกแล้วนะฮะ
Attack!
เอาละครับมีการบวกกันแน่นอนนะจังหวะนี้ แหม่ ไม่บวกฮะ ก็ อัลฟาครับฟาร์มเพลินๆนะ ฟาร์มเพลินๆเหมือนมาเดินเล่นนะครับ จังหวะนี้ จับตาดูไทเกียวฮะ เปิดยังไง ไทเกียวเข้ามา ultimate ได้โอ้โหไม่ได้ครับ ไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้บวกกันนัวครับมีอาตายไปแล้วครับ1ตัวแต่เป็นของฝั่งสิงคโปร์นะครับตายไป ยังไงฮะคากุระเปิด ultimate ลูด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 ไทเกียว stun งัดไปอีกหนึ่งที
You have been
เรียบร้อยครับโอ้โหไทยตาย3นะฮะ ทีมเขาได้ราฟาเอลมาอีก1ตัวครับดูเฟนนี่ฮะจะหนียังไงครับ ยังรอดออกมาได้นะฮะคากุระยังตามติดนะฮะ จังหวะนี้ไม่รู้ว่าพลาดตรงไหนครับ
Launch attack!
แต่รู้สึกว่าหลอดจะมาแล้วครับ โดนดึง
Your team destroyed a turret.
ไม่โดนนะฮะ ฟังโก้ดึงไปดอกนี้ไม่โดนใครฮะเล็งอยู่ฟังโก้ ดึงครับ โอ้โหโดนปาดเข้าไปยังไงฮะเปิดอันติเมตได้ครับ
Initiate retreat.
ดูครับ ดูทางด้านเฟนนีโดนดึงโดน ดัน
War is not a game.
ทั้งดึงทั้งดันครับ
Our turret has been destroyed.
เกือบไปนะฮะเกือบเอาชีวิตไม่รอดครับเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็เสียป้อมกลางไปครับ แล้วก็โดน ตอดป้อมไป นิดนึงนะฮะ
Enemy has slain the turtle.
ฝั่งสิงคโปร์นี่ก็ พอได้ปุ๊บก็นู่นเลยครับไปตีทางด้านของเต้าเทพนะฮะ
Sir, what's your command?
เห็นนี้ครับ ตัดบูมาแล้ว ไทเกียวก็กันบ้านไปครับ นี่ฮะ ดูครับ เรามาดูเราจะจับภาพแต่เฉพาะผู้เล่นไทยดีกว่านะฮะ ก็ จะแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรครับเราก็ยังเป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับตัวแทนทีมชาติไทยของเรานะฮะ ราฟาเอล นี่ครับเกือบไม่รอดนะฮะ
Affirmative.
จังหวะนี้ยังเอาตัวรอดออกมาได้ครับแฟนนี
Sir, what's your command?
เปิดเข้าไปแล้วครับไทเกียว เอายังไงเฟนนีใช้บัค ลูดโดน ดึงโดนอันติเมตไม่มีคนช่วยเลยยังไงเนี่ยปาดเข้าไปโอ้โหนาตาเลียมาช่วยทันครับนาตาเลียเปิดหม้อไปตีฟังโก้ตายตอนนี้นาตาเลียเอาตัวรอดอยู่ครับ
War is not a game.
มีอาก็ยิงยับเหมือนกันโอ้โหราฟาเอลเดินเข้ามา ตายครับ นาตาเลียเก็บตก ยังไงดวลกันอยู่ ไม่น่าจะสู้ได้ครับ เขาตามฮะ ก็ตายเกือบหมดนะฮะเหลือแค่ นาตาเลียครับกับเอลิซานะฮะ
Lord resurrecting soon.
ก็หลอดเกิดกลับมาอีกแล้วอะ โห ยังไงฮะ เอลิซาครับเดินมาเข้ามาในบ้านเลยนะ
Our inhibitor turret is under attack.
ก็เกิดมาแล้วทุกคนนะ เอาครับ ฝั่ง ทางด้านของ ไทเกียวฮะก็ ต้องจับภาพมาที่
Affirmative.
เฟนเนีย ก็ไม่มีอะไรฮะ นาตาเลียก็เดินเลาะๆอยู่นะฮะ
Request backup. Enemy has slain turtle resurrecting soon.
เอาละครับเหมือนทางด้าน ไทเกียวฮะ
Request backup.
จะชนกันตรงกลางหรือเปล่าตอนนี้ ฝั่งนู้นอยู่ในป่าครับจะเจอไหม นาตาเลียน่าจะเห็นแล้วครับบอกเพื่อนนะเรียกเพื่อนอยู่ครับตอนนี้บวกกันในป่าฮะ เอาทางด้านของ สวยงามครับไทเกียวเปิด ultimate จังหวะนี้แต่ทางด้านของราฟาเอลก็ยังเปิด ultimate สวยครับ ยังไงฮะมีอายิงอยู่ไม่รอดครับมีอาตายราฟาเอลก็ตายครับ ตอนนี้ยังไง
Our turret has been destroyed.
เรียบร้อยครับนาตาเลียตามเก็บอยู่ฮะ ตามเก็บฟังโก้ได้หรือเปล่า กำลังจะตามเก็บฟังโก้อยู่นะฮะ โอ้โหเรียบร้อยไหม
Inhibitor turret is under attack.
เปิด หมอกทันครับ
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห คิ 1,300ครับเรียบร้อยฮะ ก็ จบไปนะครับ สำหรับ เกมนี้นะฮะ ก็เกมค่อนข้างไวครับนะฮะ ก็พากทันบ้างไม่ทันบ้างฮะก็ต้องขออภัยครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปผมก็คงต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
I was walking with the ghost.